การติดตั้ง Drytech ชุดอุปกรณ์ยึดครอบระบบแห้ง ติดตั้งง่าย สไตล์ช่างมืออาชีพ มีวิธีการติดตั้งหลักๆ สอง วิธี มาดูกันค่ะ วิธีที่ หนึ่ง ปูแผ่น Drytech แบบยาวตลอดทั้งแนวสันหลังคาและแนวสันตะเข้ วิธีที่ สอง คือการติดตั้งแบบ Step แล้ววิธีไหนดีกว่ากัน มาเปรียบเทียบไปพร้อมกันค่ะ นี่คือการเปรียบเทียบการติดตั้ง Drytech ทั้งสองแบบ จะเห็นได้ว่าการติดตั้ง Drytech แบบยาวตลอดแนวสันตะเข้ถึงจะทำงานได้ไวกว่า แต่ถ้าติดตั้งไม่ดี แผ่นกาวจะกระเด้งออกมา ซึ่งเป็นปัญหาหลักๆ ที่ทำให้เกิดปัญหาหลังคารั่วตามมา ส่วนการติดตั้งแบบ Step นั้น ถึงจะช้ากว่า แต่จะเป็นการช้าแต่ชัวร์นะคะ เพราะจะเป็นการติดตั้งในลักษณะขั้นบันไดแบบแผ่นต่อแผ่น ที่จะช่วยให้มั่นใจได้มากขึ้น ว่าจะไม่มีปัญหาหลังคารั่ว และปัญหาอื่นๆที่จะตามมาแน่นอนค่ะ หากสนใจเรื่องเกี่ยวกับงานช่าง ให้ซูเปอร์ช่างช่วยคุณสิคะ ฝากกดไลค์ Subscribe และติดตาม Channel ไว้นะคะ